ก็ผมขยายความต่อนะกันนะครับ เราจะเห็นว่าการเรียนเนี่ยซึ่งมี อยู่2แผนการเรียนนะครับทั้ง2แผนจบแล้วได้ เป็นมหาบัณฑิตนะครับเป็นศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการทั้งคู่นะครับแต่ความแตกต่างอยู่ที่วิชาที่เรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์แผนขอกับแผนกนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับมันมีแผนการเรียนอยู่2แผนนะครับภาพต่อไปนะครับเปิดแบบเต็มจอได้ใช่ไหมโอเคครับผมก็จะเห็นว่าแผนกเนี่ย กับแผนขอเนี่ยในการเรียนปี1เนี่ยนะครับจะเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าในการเรียนในระดับปี2เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นแผนกเนี่ยจะมีวิทยานิพนธ์อยู่ด้วยกันทั้งหมด12 หน่วยกิตนะครับปี2ภาคเรียนที่1ตรงสีแดงๆนะครับ6หน่วยกิตและปี2ภาคเรียนที่2อีก6หน่วยกิตนะครับซึ่งถ้ามันเป็นไปตามนี้นะครับก็ในความเป็นจริงก็ถือว่าสำเร็จการศึกษาได้รวดเร็วนะครับแต่ว่าการทำวิทยานิพนธ์ที่ผ่านมาก็มักจะประสบปัญหาว่าเมื่อพอเราแยกย้ายก็คือปี2เทอม2ไม่มีเรียนนะครับแล้วก็ เราอาจจะไม่ได้ถนัดในงานวิชาการ โดยตรงขนาดนั้นนะครับก็ทำให้การทำวิทยานิพนธ์เนี่ยมีความยืดยาวออกไปนะครับใช้เวลามากขึ้นออกไปนะครับอันนี้ก็คือแผนกนะครับจะเห็นว่า มีปี2เทอม1เนี่ยเรียน2วิชา นะครับแล้วก็ ปี2เทอม2เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเรียนวิชาอื่นแล้วนอกจากการทำวิทยานิพนธ์12หน่วยกิตนะครับภาพต่อไปครับ แต่ถ้าเป็นแผนขอภาพต่อไปนะครับถ้าเป็นแผนขอเราจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนนะครับจาก12หน่วยกิตเนี่ยจะเป็นการศึกษาค้นคว้าอิสระ1และการศึกษาค้นคว้าอิสระ2นะครับจำนวน3บวก3ก็คือ6หน่วยกิตนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราทำวิทยานิพนธ์12หน่วยกิตใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราทำการศึกษาค้นคว้าอิสระ6หน่วยกิตก็แปลว่าเรายังขาดอีก6หน่วยกิตนะครับซึ่งนั่นก็คือเราจะเรียนวิชาว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่ในปี2เทอม1นะครับด้านซ้ายมือนะครับและเรียนวิชาเรื่องสัมมนาแผนปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่ปี2เทอม2นะครับอีก วิชาละ3หน่วยกิตนะครับก็จะแปลว่ารวมกันเท่ากับ12หน่วยกิตนะครับพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนจากวิทยานิพนธ์เป็นการศึกษาค้นคว้าอิสระก็คือต้องเรียนเพิ่ม2วิชาในหน่วยกิตที่เท่ากันนะครับนั่นก็คือการปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่กับการสัมมนาแผนปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่นะครับซึ่งก็จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างสอดคล้องกับการทำการศึกษาค้นคว้าอิสระของเราซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปในรายละเอียดนะครับ ภาพต่อไปครับ คราวนี้เราอาจจะมาดูคำว่าวิทยานิพนธ์นะครับซึ่งเมื่อสักครู่อาจารย์สุภการได้เล่าให้พวกเราฟังแล้วแต่ว่าผมอาจจะ ขีดเส้นใต้นะครับในคำที่มีความสำคัญนะครับว่า มันจะต้องเป็นการเสนอเค้าโครงที่มีการประยุกต์หลักการแนวคิดทฤษฎีและกระบวนการเกี่ยวกับการสร้างองค์ความรู้การแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนาตามสาขาวิชานะครับนอกจากนั้นก็จะมีการกำหนดให้ต้องมีการนำเสนอสอบปกป้องวิทยานิพนธ์เขียนรายงานวิทยานิพนธ์ฉบับสมบูรณ์และก็สุดท้ายก็คือเขียนรายงานการวิจัยเพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ด้วยนะเพราะงั้นพูดง่ายๆก็คืองานวิทยานิพนธ์เนี่ยเป็นงานวิจัยเหมือนกันกับการศึกษาค้นคว้าอิสระแต่จะต้องเน้นเรื่องการสร้างองค์ความรู้การแก้ไขปัญหาต้องมีกระบวนการสอบปกป้องวิทยานิพนธ์ต้องมีการเขียนรายงานวิทยานิพนธ์ฉบับสมบูรณ์และก็ต้องมีการเขียนรายงาน วิจัยเพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีระเบียบของสถาบันนะที่มีการประกาศมาแบบรายละเอียดด้วยนะครับอันนี้ให้เห็นภาพคำอธิบายรายวิชาก่อนคราวนี้เราลองมาดูวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระครับภาพต่อไปครับมันจะแบ่งเป็น2ตัวนะครับไม่ได้เป็นรหัสเดียวกันก็คือเป็นรายวิชาที่ต่อกันนะฮะวิชาละ3หน่วยกิตนะครับ เทอม2ปี2เทอม1นะครับการศึกษาค้นคว้าอิสระก็จะทำการศึกษาค้นคว้าเอกสารวิเคราะห์เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นการเขียนหัวเรื่องแนวทางการดำเนินการศึกษาค้นคว้าอิสระอันแสดงความคิดริเริ่มนะครับก็คือเรากำลังเน้นในเทอมแรกเนี่ยให้เกิดความคิดริเริ่มแล้วก็เกิดองค์ความรู้ใหม่โดยนำเสนอและผ่านความเห็นชอบจากอาจารย์ที่ปรึกษาเพราะฉะนั้น3หน่วยกิตแรกเนี่ยก็คือทำงานร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษาจนได้หัวข้อนะครับได้ความคิดริเริ่มที่จะไปดำเนินการต่อนี่คือการศึกษาค้นคว้าอิสระ1ส่วนการศึกษาค้นคว้าอิสระ2ก็คือดำเนินการวิจัยเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสรุปผลการค้นคว้าอิสระนำเสนอความก้าวหน้าต่ออาจารย์ที่ปรึกษาตรงนี้เขียนคำว่าอาจารย์ที่ปรึกษานะครับแต่ต่อไปไม่ใช่และจัดทำรายงานเพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการนะครับซึ่งคณะกรรมการก็จะประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งภายในมหาวิทยาลัยและก็ภายนอกมหาวิทยาลัย หรือภายนอกสถาบันเราแต่ไม่ใช่อาจารย์ที่ปรึกษานะครับแล้วก็จากนั้นก็จะได้รับอนุมัตินะฮะ ตามหลักสูตรนะครับอันนี้ก็คือ การศึกษาค้นคว้าอิสระ1ก็คือได้หัวข้อได้แนวทาง2ก็คือไปทำตามนั้นแล้วได้ข้อสรุปแล้วก็นำเสนอรวมถึงจัดทำรายงานนี่คือความแตกต่างโทษทีครับสิ่งที่ต่อเนื่องกันระหว่างการศึกษาค้นคว้าอิสระ1กับการศึกษาค้นคว้าอิสระ2ก็รวมกันเป็น6หน่วยกิตนะครับคราวนี้อีก2วิชาที่เราจะเรียนจะเป็นเรื่องอะไรนะครับภาพต่อไปครับ ก็คือการปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่อันนี้เรียนควบคู่กับการ ศึกษาการค้นคว้าอิสระ1นะครับก็คือในช่วงปี2เทอม1เนี่ยเราก็จะได้ศึกษาบริบทชุมชนวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมแล้วก็กำหนดประเด็นปัญหาหรือความต้องการของชุมชนและสามารถใช้ความรู้ในกระบวนการวิจัยและก็นำเสนอโครงร่างวิจัยต่อชุมชนเพราะงั้นถ้านักศึกษามองเห็นภาพว่าในเทอมที่1เราเรียนการปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่เราก็จะเข้าใจชุมชนวิเคราะห์ชุมชนนะครับกำหนดประเด็นปัญหาแล้วก็ไปพัฒนาไอ้หัวข้องานที่เราจะทำแล้วก็ไปนำเสนอต่อชุมชนเพราะงั้น2อันนี้มันจะสอดคล้องกันนะครับก็คือเป็น3หน่วยกิตที่มาช่วยเสริมทำให้การศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้พอขยับมาปี2เทอม2นะครับมันก็จะเข้าคู่กันระหว่างสัมมนาแผนปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่กับกระบวนการศึกษาค้นคว้าอิสระซึ่งก็คือต้องลงไปทำวิจัยจริงแล้วนะครับซึ่งก็การสัมมนาก็จะช่วยเราในวิชานี้นะครับ ID 6006 สัมมนาแผนปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่ก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนำเสนอผลการวางแผนการวิจัยรูปแบบการวิจัยตามกรอบพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการรวมทั้งแนวปฏิบัติการวิจัยในท้องถิ่นอย่างมีส่วนร่วมนะและสามารถนำไปสู่การปฏิบัติการวิจัยในท้องถิ่น ได้พูดง่ายๆก็คือไอตัวสัมมนาก็คือไปช่วยทำให้เราเนี่ย ทำการศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยจนเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็นำเสนอออกมาเพราะงั้นไอ้2วิชาที่ได้มีการเพิ่มนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับการเรียนวิทยานิพนธ์ก็จะเป็น2วิชาที่ช่วยเสริมนะครับการทำการศึกษาค้นคว้าอิสระของเรานั่นเองนะครับภาพต่อไปครับ แต่ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับแต่ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้อง ทราบด้วยนะครับก็คือเกณฑ์การสำเร็จการศึกษานะครับของนักศึกษานะครับซึ่งถ้าเป็นกรณีแผนกหรือทำวิทยานิพนธ์นะครับก็จะต้องมีการศึกษารายวิชาครบถ้วนนะฮะต้องได้เกรดไม่ต่ำกว่า 3.0 นะฮะข้อที่2ก็คือต้องมีการเสนอวิทยานิพนธ์มีการสอบปากเปล่าขั้นสุดท้ายโดยคณะกรรมการที่สถาบันแต่งตั้งแล้วก็ต้องเปิดให้มีผู้เข้าฟังได้ด้วยนะครับ 3.1.3 นะก็คือมีผลงานวิทยานิพนธ์หรือส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์ตรงสีแดงๆนี่คือประเด็นสำคัญนะครับต้องได้รับการตีพิมพ์หรืออย่างน้อยต้องได้รับการยอมรับให้ตีพิมพ์ในวารสารระดับชาติหรือนานาชาติที่มีคุณภาพตามประกาศของคณะกรรมการอุดมศึกษานะครับหรือนำเสนอต่อที่ประชุมวิชาการโดยบทความที่นำเสนอฉบับสมบูรณ์ได้รับการตีพิมพ์ในรายงานสืบเนื่องจากการประชุมวิชาการดังกล่าวจะเห็นว่าข้อ 3.1.3 ก็คือเราไม่ใช่แค่ทำวิทยานิพนธ์แต่เราต้องนำผลงานวิทยานิพนธ์หรือส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์เนี่ยไปตีพิมพ์เผยแพร่ใน มาตรฐานในวารสารหรือในการประชุมวิชาการที่มีมาตรฐานตามที่ ทางที่คณะกรรมการอุดมศึกษากำหนดนะครับจากนั้นก็จะมีความประพฤติเรียบร้อยไม่มีพันธะหนี้สินใดๆกับสถาบันแล้วก็สภาสถาบันก็จะพิจารณาอนุมัติปริญญานะครับนี่คือแผนกนะครับพูดง่ายๆคือทำวิทยานิพนธ์และก็ต้องไปตีพิมพ์ด้วยนะครับคราวนี้ดูแผนขอครับ แผนขอเนี่ย เราจะต้องศึกษา3จุดให้ได้เกรด 3.0 อันนี้ปกตินะครับแต่มีข้อ 3.2.2 ก็คือผ่านการประมวล การสอบประมวลความรอบรู้หรือที่เรียกว่า Comprehensive Examination ด้วยข้อเขียนหรือปากเปล่าในสาขาวิชานั้นนะครับอันนี้แปลว่าถ้าเราเลือกแผนขอก็จะต้องมีช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวสอบก็คือการวัดความรู้นะครับของทุกๆวิชาที่เรียนมานะครับว่าเราสามารถที่จะมีความพร้อม ในการที่จะสอบ จบเป็นมหาบัณฑิตได้หรือไม่ขณะเดียวกันเราก็ต้องทำรายงานความการศึกษาค้นคว้าอิสระและสอบปากเปล่าขั้นสุดท้ายโดยคณะกรรมการที่เป็นผู้แต่งตั้งนะครับแล้วก็รายงานการศึกษาอิสระก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมีการเผยแพร่ในลักษณะหนึ่งที่สืบค้นได้จะเห็นว่าการเผยแพร่ไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในวารสารไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในระดับการประชุมวิชาการแต่ไปได้นะครับถ้าอยากไปเราก็ยินดีเพราะว่าอันนั้นก็ยิ่งเป็นชื่อเสียงของสถาบันนะครับแต่ว่า ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ต้องกลับไปสอบไอ้ความรอบรู้ด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเข้าใจว่ายังไม่มีการสอบเลยเพราะว่านักศึกษาทั้งหมดเลือกแผนกหมดนะครับสุดท้ายก็มีความประพฤติเรียบร้อยไม่มีพันธะหนี้สินใดๆกับสถาบันและก็สถาบันก็จะเป็นผู้พิจารณาอนุมัติปริญญาเพราะงั้นอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับถ้าผมจะสรุปสั้นๆแผนกก็คือทำวิทยานิพนธ์12หน่วยกิตนะครับทำเสร็จแล้วสอบวิทยานิพนธ์สอบปากเปล่าแล้วก็ไปตีพิมพ์เผยแพร่นะครับก็เป็นกระบวนการที่ทำให้เรามีเวลาในการที่จะทำงานแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะคล้ายๆที่อาจารย์สุภการพูดก็คือเราก็อาจจะเนื่องจากไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็ อาจจะมากนักนะครับก็ทำให้ถ้าเป็นกรณีเช่นนั้นก็คือไม่ได้มีความคืบหน้าหรือเราไม่ถนัดจริงๆเราไม่ได้มุ่งหวังจะเป็นสายวิชาการจริงๆอย่างที่อาจารย์สุภการว่ากระบวนการทำวิทยานิพนธ์ในแผนกก็จะทำให้การสำเร็จการศึกษาของเราล่าช้าออกไป ส่วนในแผนขอก็คือเราก็จะต้องแบ่งเป็น2ส่วนก็คือการศึกษาค้นคว้าอิสระนะครับ6หน่วยกิตกับการที่เราเรียนวิชาเพิ่มขึ้นอีก6หน่วยกิตวิชาที่เพิ่มก็คือวิชาปฏิบัติการวิจัยกับวิชาสัมมนาเรื่องการปฏิบัติการวิจัยในพื้นที่ซึ่งมันก็จะเข้ามาเสริมกับพวกเราใน ปี2เทอม1และก็ปี2เทอม2ก็คือหวังว่าจะช่วยทำให้การศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยสำเร็จสมบูรณ์ซึ่งการศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยต้องมีการสอบนะครับ ตัวรายงานปกติมีคณะกรรมการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกมาช่วยสอบด้วยปกตินะครับแต่ว่าไม่ต้องตีพิมพ์เผยแพร่และขณะเดียวกันก็จะต้องไปสอบไอการประมวลความรอบรู้เพิ่มเติมขึ้นครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่จะทำให้ทั้งแผนกและแผนขสำเร็จการศึกษาในระดับมหาบัณฑิตเหมือนกันมีศักดิ์มีศรีมีเกียรตินะครับ มีความสามารถเท่าเทียมกันเพียงแต่เส้นทางนั้นมีความแตกต่างกันอย่างที่ผมได้เล่าครับผมขอบคุณมากครับ